ยังไงโอ้โห
เอาพี่ไม่ได้คิด
เขาเขาบอกให้เขายัง
อ๋อ
อ่ะไม่ได้คิดเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวตอนนี้เจเย่ไม่มา
เอ้ยเป็นหัวหน้าห้องครับ
หัวหน้าห้องเออ
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
ในฐานะหัวหน้าห้องเป็นไงเลย
ก็จริงๆ รายการสนุกมากค่ะ เป็นรายการเรียลิตี้นะคะ ที่ซ่อนกล้องไว้บนเกาะสมุย แล้วก็โยนคน สิบสอง คนเข้าไปหาความรัก โดยผ่านเกมต่างๆ เนาะ
ถูกต้องโดยก็จะมีกิจกรรมมีเกมต่างๆให้ทำแล้วก็เป็นรายการที่คือไม่มีใครรู้จักกันมาก่อนในนั้นทั้งสิบสองคนแล้วก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ใช้ความรู้สึกเออใช้หัวใจตัวเองอะไรเงี้ยในการที่จะแบบว่าเอ้ยพาคู่ไปเดทหาคู่ไปเดทอะไรแบบนี้ครับ
เออ หญิงชายผสมค่ะ สิบสอง
เออ
ผสมก็คือผสมด้วย
ผสมผสม
เออผสมไม่
ผสมหมดเลยทุกอย่าง
เออแล้วต้องบอกว่ารายการนี้ต้องต้องถือว่ายุคใหม่มากนะเป็นรายการที่เรียกว่าไม่มีเพศเออไม่มีเพศอะไรอยู่ในนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าบางคนก็คือเอาเรียกได้ว่าเรดาร์พวกเราพังใช่
เลยรับค่ะไม่แต่ต้องถามถามคนนี้ค่ะชายแท้ว่าแบบแซ่บไหม
เอาเอาจริงๆผมไม่ค่อยได้ดูรายการแบบเนี้ยแต่พอดูแล้วแบบทำถึงจริงๆแล้วก็พอดูไปสักพักนึงแล้วมันติดเรารู้สึกเหมือนสนิทกับเขาทั้งที่เขาไม่เคยเจอเราด้วยซ้ำเอา
อืม
เมื่อกี้ชีบอกว่า
จริงๆแล้วอะ แจมอยู่ครับ
ทั้งชีวิตทั้งชีวิตไม่เคยยุ่งเรื่องชาวบ้านเยอะขนาดนี้มา
แจมอยู่
ใช่
เออปกติเรื่องชาวบ้านผมจะเดินหนีอันนี้คือแบบนั่งดูแล้วแบบโอ้เออมันก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ก่อน
เสน่ห์ของรายการนี้ที่ที่พี่คิดรู้สึกว่าแบบมันอยู่ตรงไหน
วิเสน่ห์ของรายการคือจริงๆรายการเรียลิตี้ที่เป็น dating แบบเนี้ยมันคงมีมันคงไม่ใช่รายการแรกในโลกที่ใครเคยดูเนาะแต่รายการเนี้ยสำหรับคริสเวลาคริสไปนั่งดูแล้วคริสรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมีเสน่ห์ของมันคือเพราะว่ามันเดาไม่ได้ คือนอกจากเกมของมันอะเล่นกับความรู้สึกแล้วอะทำให้พวกเราคนดูอะเดาไม่ได้อีกเนื่องจากว่าเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะถึงโลกเรามันเปิดมากละ
ใช่
คือวิหญิงชายชายหญิงหญิงหญิงชายชายเว้ยมันจะเอ้ยเรดาร์พังไปหมดอย่างเงี้ยค่ะมันมันทำให้เราลุ้นไปด้วยสนุกมากสนุกมาก
แต่พอรู้ก็สนุกดีว่าเอ้ยสรุปยังไง
โอ
ก็ส้นุกดี
ใช่แล้ว
คือรายการมันมีสคริปต์ไหมพี่คิดเอาจริง
คิดว่าคิดว่าของของพวกเราอ่ะไม่มีแน่นอนแต่
แต่ว่าเราไม่มีใช่
ของพวกน้องอ่ะคงไม่ใช่เป็นสคริปต์แต่น่าจะเป็นเกมที่เขาต้องทำ
เป็นเกมใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เป็นกฎกฎก็คือมันมีกฎว่าใช้ชีวิตบนเกาะเนี่ยมีกฎนี้กฎนี้นะอะไรเงี้ยแต่พอเป็นชีวิตปกติก็คืออยู่ในก็เป็นสไตล์ของตัวเองเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังมีมีบางช่วงบางตอนไหมคะพี่แขที่แบบฮะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
หาบ่อย
เอาอย่างนี้
จริงเหรอฮะ
จะบอก
โอ้ยเยอะพี่
บ่อยเลยเห
มากกว่า
เยอะ
รอ
ฮางี้คือมันเหมือนดูละคร
เยอะ
เออเออ
มันมีรักโลภโกรธหลงมันมีหมด
ๆเออ
ก็คือเพราะด้วยหลักการที่เป็นว่าสมมตินี้ยืนอยู่ไม่พอใจอ่ะอาจจะคิดว่าด้วยความเป็นตัวเองว่าอืมปุ๊บอ้าวกล้องเห็นนะเออกล้องเห็นนะว่าเอ้ยความรู้สึกแบบเราอย่างน้องๆเขาคือจริงๆมันเป็นความธรรมชาติมากมันเขาธรรมชาติจนเขาเรียกว่าอาการสีหน้าทุกอย่างคือมันคือเราได้เห็นตรงนี้หมดเลยเขินเอ่ยเอ๊ะไม่พอใจสงสัยทุกอย่างแบบนี้มันมีครบหมดตรงนี้เราเรียกว่าครบในเรื่องของรักโลภโกรธหลงนี่
ต้องเห็น ตรงนี้ทำเป็นดีใจแต่ว่ากล้องมันมีอยู่ในห้องด้วยเขาเดินแยกกันเขากลับห้องเขาร้องไห้เราก็สงสารไงเพราะเราเห็นทุกอย่างแต่คนเนี้ยไม่เห็นว่าคนเนี้นี้ร้องไห้อะไรแบบเนี้ยมันก็สนุก
เออ ใช่ เออ ใช่เสียอย่างเดียวแหละของรายการนี้ก็คือตอนที่หนุ่มๆเขาเข้าห้องน้ำแล้วก็ประตูปิดอันนั้นกล้องไม่ได้อยู่ข้างใน
แล้วกล้องไม่อยู่
เราเรา
เออกล้องไม่ได้อยู่ข้างในตอนเขาไปอาบน้ำนะทางเราก็ เอ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีนิดนึง
อ่า
อ่ะตามตามใครเป็นไงบ้าง
หงุดหงิดตอนกลางคืนมากกว่าครับเวลาเหมือนเข้าห้องนอนกันแล้วก็ปิดไฟเลยอะ
โอ้ย
แล้วก็มันตัดไปที่อื่นผมก็แค่อยากรู้เออเผื่อเขาคุยอะไรกันหรือ
อ๋อ
อะไรกันเออ
เปล่าใช่
เอาไหนเราบอกว่าเราเป็นคนไม่ค่อยอยากรู้เลยอะ
อยากอยากรู้เรื่องชาวบ้านไง
เอาจริงๆไม่เคยอยากรู้จนกระทั่งมาทำงานเนี้ยเออ
เราไม่ได้อยากรู้มัน
เออเอ้ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนี่หว่า
เราไม่ได้อยากรู้ด้วยนะว่ากลางวันเขาเล่นเกมอะไรตอนกลางคืนเนี่ยแหละ
แล้ว
กลางวันเล่นเกมเราไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
เออ
เออ
มีมีจังหวะที่คิดอยากเอาตัวลงตัวเองลงไปเล่นบ้างไหม
อุ๊ย
คือ
อุ้ย
อืม
อุ๊ย
อุ้ยแต่แต่มันแต่กดดันอยู่ถ้าผมลงไปผมเขินแน่ผมทำอะไรไม่ได้ทำตัวไม่ถูกแน่นอนนั่งนั่งอยู่ข้างหลังยังเขินเลยพี่ เออลงไปน่าจะไม่ไหว
อืม
เออพี่คิดนะคะมีไหมคะมีบางอารมณ์เอ๊ะถ้าเป็นฉันอ่ะ
พี่คิดอะไรครับ ดีไหม เออถ้าเป็นฉันจะต้องอย่างนี้
ไม่ก็เวลาเราดูใช่ป่ะเหมือนเหมือน
นี่ด็อกเตอร์คริสนะเขานั่งนั่งแบบคนนี้ไม่ใช่แน่คนนี้ไม่ชอบ
แต่เรดาร์
อ่า
แน่
พัง
เรดาร์พัง
เรดาร์พังตลอดเวลางงมาก
ไม่ชอบแน่ สายวิเคราะห์เหรอสายวิเคราะห์ของจริง
เออ พยายามพยายามจะวิเคราะห์แต่ว่าวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มา ฉันเรดาร์พังแขทำไง
มันพังมัน
คุย
ดีอะ
พัง
คุยกับเจนบอกเนี่ยผู้หญิงเขารู้กันหน้าตาแบบเนี้ย
เออ ใช
อ่า
แน่นอน
่
เวลาผู้หญิงอิจฉาผู้หญิงเจคริสก็จะหันไปเนี่ยพวกพวกผู้ชายไม่รู้หรอก
ผู้ชายไม่รู้เราว่าเราดูกันออก
เออแต่พอ คริสกับเจนเยตบโซฟาพร้อมกันอย่างเงี้ยแล้วสองคนนี้ก็จะถามว่าทำไมอะ
อืม
เออทำไมมันเป็นอะไรไม่มี
ทำไมอะ
ใช่
อะไรเลย
อธิบายไม่ถูกอะเนี่ยก็จริงๆเอ่อ love expert อะไม่ได้ love expert นะคะเราอะเป็นเหมือนผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างๆคุณอยู่เคียงข้างคุณบางคนดูอยู่บ้านคนเดียวไงเราก็มาดูเป็นเพื่อน
อืม อ่า เออ
อย่างนั้นแหละ
อ่ะแขละแขละ
แขจริงๆ อยากอยู่แต่ชีวิตจริงคงยากเพราะว่า สามีเขาก็คงไม่ยอมให้เลิกหรือว่าอะไรไปไปรายการอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เราก็สวยสุด
เออเราก็เลยใช้ความแบบว่า เออประสบการณ์รักของเราสิบแปดปีเอ้ยมาดูมาอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยก็แบบในเรื่องของแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงจะอยากไปแต่ก็ไปไม่ได้จริง
ใช่ค่ะจริงๆไม่ได้เกรงใจสามีหรอกค่ะเกรงใจประชาชนเนี่ยแหละค่ะ
มีอะไรว้าวๆเยอะไหมที่เห็นเราไม่คิดว่าอุ้ยจะได้เห็นอะไรแบบ
มากหุ่นหนเขาโอ
เดี๋ยว้นะความว้าวของพี่แขเนี่ย
โอ้
พี่แขดีขนาดไหน
ไม่ก็เอา
ดูเลยเออ
สิบสองคนมาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหทุกคนสวยหล่อหมด
เออ
เกมเกิมเนี่ยโอ้โหอยู่ทะเลเนาะพอมันถอดมาปุ๊บฝั่งนี้ฝั่งนี้ปึ้งปึ้งปึ้งว้าวแล้วฝั่งนู้นยังไง
เอ้ย
ๆแค่ อี พี หนึ่งนี้ก็เป็นแนะนำตัว อี พี สองคือเอาเรื่องเอาเรื่องเลยพี่
เออ
ค่อนข้างเอาเรื่อง
ก็แบบ beachwear เป็นแบบเป็น
เออ
feel
เออ
เราเลือกแล้วว่า
beachwear
ใช
เป็น
ดีเลย
เป็น feel beachwear ตลอด
่
เออ
แล้ว
เป็นอะไรเป็นเป็นงานที่ทำแล้วสนุกดีครับเออนั่งดูก็เพลินดีครับ
เออเอออ่ะแล้วก็รายการยังไม่พอเนี่ยตัวจี๊ดมีไหมในนั้น
อ่า
เยอะแยะ
นี่
เออตัวแซบมีไหม เออ
เอางี้คนที่ you คิดว่าแซบมันมีคนแซบกว่า
เออ นางงงนางเงียบมีหมดเออรวมอยู่ตรงนี้
มีหลาย character หลาย character มาก
อืม
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ สามารถรับชมได้เลยค่ะที่ วี ที วี รับรองว่าสนุกแน่นอน
อ่า
ของดีครับของดี
อ่ะตามไทยการันตีตามไทยการันตี
อ่า อะไรดีนะอะไรดีนะ
อะไรดีตามไทย
ของดีของ
รายการรายการ
ของดีของดี
รายการดี
อ๋อ
รายการดี
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ